สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีอีกแล้วนะคะ ในการทำคลิปนะคะ วันนี้เป็นคลิปความรักของคนที่มีคู่นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 เป็นคิวของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมนะคะ ถึง 14 มกราคมค่ะ ตรงนี้อาจารย์ณรีก็แบ่งตามแบบไทยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแบบไทยค่ะ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะคะว่าตรงนี้จะเป็นยังไงนะคะสำหรับความรักของชาวลัคนาราศีธนูที่มีคู่ ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้าได้อะไรที่ไม่ดีต่อใจก็อย่าเก็บไปคิดนะคะ ตรงนี้อาจจะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าคิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็สามารถที่จะเลื่อนผ่านได้เลยนะคะคุยกันไปด้วย เปิดไพ่ไปด้วยนะคะ อาจารย์ได้แล้วนะคะสำหรับพลังงานความรักนะคะสำหรับทุกๆท่านนะคะ มี 3 ใบนะคะ ใบแรกมี 7 ดาบนะคะ ใบที่ 2 เป็น The World แล้วก็ใบที่ 3 เป็น Emperor นะคะ 7 ดาบนะคะ เหมือนกับว่าคุณกำลังตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าอาจจะไม่ได้บอกให้ ใครรู้หรือเปล่านะคะ 7 ดาบมีความแอบคบนะคะ แอบคบหรือเปล่านะคะ บางคนมีคู่นะคะ คู่ของคุณอยู่ โอ้โห Emperor นะคะ คู่ของคุณอยู่ต่างถิ่นแดนไกล คู่เป็นต่างชาตินะคะ เนี่ยอาจจะมีโอกาสแอบคบเขาอยู่หรือเปล่านะคะ ตรงนี้นะคะ หรือว่ายังไม่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่ให้รู้นะคะสำหรับบางคนคือเป็นแฟนกันนะคะ ตรงนี้อาจจะแอบคบดูแล้วก็ลองอยากรู้ว่าจะดีไหมจะอะไรยังไงนะคะ แต่บางคนนะคะ 7 ดาบตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะแบบว่าเป็นคู่กันแล้วอยู่ด้วยกันแล้ว หรือบางคู่เนี่ยอาจจะแต่งงานกันแล้วนะคะ แต่งงานกันแล้วอาจจะไปแอบทำอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่า ไม่อยากให้คู่ของคุณรู้อะนะคะ ทำอะไรบางอย่างอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์หรืออะไรหรือเปล่าว่าไพ่ขึ้นมาดีนะคะ The World กับ Emperor ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นนะคะ จริงๆ 7 ดาวก็ไม่ได้ว่าเป็นไพ่ที่แบบอาจจะมาในเชิงที่แบบแอบทำอะไรในความผิดเสมอไปนะ แอบทำสิ่งดีๆก็ได้ แอบเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะอ่ะมาลุ้นกันต่อนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะสำหรับความรักของคนที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้ว ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ 1 ถ้วยค่ะ 1 ถ้วย มีคนมาให้กำลังใจด้วยนะคะ แต่เหมือนเขาหลบกล้องนะคะ วันนี้หลบกล้องนะ <laughs> วันนี้ไม่อยากออกสื่อหรือเปล่า นะคะ หลบกล้องมิดเลยอะ <laughs> นะคะ มองหน้าด้วย มี 1 ไม้เท้าค่ะ ดูซิจะอยู่เฉยได้นานแค่ไหน หนึ่งถ้วย หนึ่งไม้เท้าแล้วมา Tower เลย <laughs> ทำไมไพ่หักมุมอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวตรงนี้ต่อนะคะ มีไพ่ของ Strength นะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ มีไพ่ของ Emperor โอ้ Emperor ออกมาแล้วนะคะ Chariot ค่ะนะ Chariot กับ The World นะคะ ตรงนี้ <laughs> คนที่มาจากต่างชาตินะคะ ต่างถิ่นแดนไกล ชาวต่างประเทศนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะยังไงต่อ Wheel of Fortune ค่ะ มี Justice นะคะ แล้วก็มีเด็กถือถ้วยค่ะ มี5ไม้เท้าค่ะ แล้วก็มีอัศวินไม้เท้านะคะ แล้วก็7ไม้เท้าค่ะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวความรักตรงนี้กันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เหมือนไพ่อาจจะเล่าเรื่องย้อนอดีตของชาวลัคนาราศีธนูหรือเปล่าคะ เพราะว่าเหมือนกับมีหนึ่งถ้วยนะคะ เหมือนตัวคุณเนี่ยอาจจะได้เจอกับเขานะคะ หรือตัวเขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกพบเลยก็ได้นะคะ เป็นรักแรกพบแล้วก็ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์มา เป็นแฟนด้วยกันมานะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้พอเริ่มต้นมาสักระยะหนึ่งนะคะ มันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยแอบไปทำอะไร ทำให้ The Tower มันเกิดขึ้น มีปัญหาทะเลาะกันรุนแรงนะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ7ดาบตรงนี้แอบทำอะไรกันแน่นะคะ 7ดาบ อุ้ย ล้นล้นล้น แมวตื่น <laughs> แมวมองหน้าด้วยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะ แมวตื่นเลย Hierophant นะคะ 7ดาบ Hierophant ยังไงเอ่ย Hierophant อัศวินเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญ เหมือนกับตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาเรื่องเงินหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอาจารย์ถามว่า7ดาบหมายถึงอะไรนะคะ ตรงนี้ เหมือนกับ ตัวคุณเองนะคะ น่าจะไปให้ความช่วยเหลือใครสักอย่างเนี่ย ตัวคุณใจอ่อนใจดี Hierophant ไพ่ของนักบวชขึ้นมานะคะ ไปช่วยใครด้วยความสงสารดูสิ อัศวินเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญไปช่วยใครญาติพี่น้องหรือใครที่เขากำลังเดือดร้อนช่วยด้วยความสงสารหรือเป็นเพื่อนนะคะ หรือเป็น รุ่นพี่รุ่นน้องหรือเป็นใครก็ได้นะคะ แล้วปรากฏว่าไปช่วยเหลือเขานะคะ แล้วมันเสียเงินก้อนโตหรือเปล่าเนี่ย แล้ว Tower เขาก็ไม่ได้คืนนะคะ หรือว่าเอาเงินไปช่วยหรือทำนองเขาลงทุนอะไรบางอย่าง แล้วก็เอาเงินไปลงทุนกับเขานะคะ แล้วปรากฏว่ามันไม่ได้คืนหรือว่าธุรกิจที่เขาชวนไปลงทุนให้ไปช่วยเหลือไป support เป็นหุ้นส่วนอะไรกับเขาตรงเนี้ยมันล้มลงไปนะคะ ดูสิมันไม่ได้คืน มันก็เลยทำให้ตัวคุณกับแฟนคุณตรงเนี้ยมันมีปัญหาขัดแย้ง มันมีปัญหาทะเลาะกัน นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องดูว่าปัญหาของแต่ละคนเนี่ยอะไรที่ทำให้เกิด7ดาบแล้วเกิด The Tower นะคะ แอบทำอะไรแล้วเกิดปัญหาตามมานะคะ ตรงนี้นะคะเหมือนกับว่า คนรักของคุณเนี่ยอาจจะงอนคุณนะ ตัวคุณก็อาจจะแบบว่าพยายามเข้มแข็งนะ strength นะคะ พยายามเข้มแข็ง พยายามอดทน พยายามอธิบายเหตุผลนะคะ หรือพยายามบอกว่าคุณก็แบบพยายามทำดีที่สุดแล้วนะคะ ไหนดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ <laughs> นะคะ เขารู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ ตรงนี้ เขารู้สึกยังไงกับเรา เราอาจจะไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ทำผิดพลาด หรือเราทำผิดพลาดก็ได้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับเรา หนึ่งดาบนะคะ 9ถ้วย แล้วก็2ไม้เท้านะคะ สุดท้ายนะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาเลือกอยู่ดี คุณคือคนที่เขาอยากจะไปต่อมีอนาคตร่วมกันนะคะ 2ไม้เท้าตรงนี้นะคะ แล้วก็1ดาบ ตัดสินใจเลือกแล้วนะคะ เพราะนั้นเขาตัดสินใจเลือกแล้วนะคะ Emperor คนนี้ดูสิ Emperor กับ Emperor นะคะ เขาจะตัดสินใจนะคะ มุ่งมั่น กลับมาหาคุณนะคะ ดูสิ Chariot เข้ามาเลยนะคะ เขารู้สึกว่าตรงนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะมาโกรธกันงอนกันแล้วนะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ นำเขากลับมานะ แล้วการกลับมาตรงนี้นะคะ เหมือนเขาอาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะ ในเรื่องของความยุติธรรม ให้ความยุติธรรมกับคุณ หรือถ้าเกิดว่าคุณ โดนคดีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเขาจะเข้ามาช่วยเหลือเขาจะเข้ามาดูแลคุณตรงนี้หรือในหนึ่งนะคะคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะหลังจากที่เขาเคลียร์ปัญหาตรงนี้เสร็จเขาอาจจะ แต่งงานจดทะเบียนอย่างถูกต้องทำวีซ่าเขาเรียกว่าอะไรอะวีซ่าคู่มั่นวีซ่าแต่งงานพาคุณไปอยู่ในประเทศของเขาด้วยก็ได้นะคะเหมือนกับตรงนี้ตัวคุณก็ เด็กถือถ้วยนะคะให้ความรักนะคะให้กำลังใจนะคะแล้วก็แบบดูแลเขาดีมาตลอดก็ได้เขาก็เลยรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยยังเป็นคนที่มีค่ากับเขานะนะคะไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะไม่ทิ้งคุณไปไหนดูสิ อัศวินไม้เท้านะไม่ทิ้งคุณไปไหนกลับมาหาคุณนะคะกลับมาแค่แก้ไขปัญหาอุปสรรคนะคะ7ไม้เท้าตรงนี้นะคะ โอ้ย <laughs> ลุ้นกันจังเลยอะนะคะแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปโอ้โห เป็นมหากาพย์ความรักนะคะ ช่วยคนต้องดูดีๆนะคะอย่าหาทำนะ บางทีช่วยเขาแล้วเราเอาตัวเองไม่รอดนะโอ้โห นั้นต้องคิดสงสารตัวเองเผื่อไว้ก่อนนะคะตรงนี้นะคะชาวลัคนาราศีธนู ราชินีดาบนะคะ มาลุ้นกันต่อมาลุ้นกันต่อ The Star นะ เป็น The Star แล้วนะคะ ใจชื้นเลย <laughs> โอเคเลยนะ The Star ขึ้นมานะคะ ราชาไม้เท้าค่ะโอเคนะตรงนี้ อาจารย์รู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยนะคะ เขาจะกลับมาเขาจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นนะคะเขาจะทำให้คุณเรียนรู้เขาจะทำให้คุณเนี่ยแก้ปัญหาตรงนี้ไปให้ได้ นะเพราะว่า <laughs> มันกับว่า ตัวคุณเองอะนะคะเนี่ยมันต้องผ่านการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะการรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนก็ได้นะคะหรือการปรับตัวเองให้แบบว่าปรับจูนให้มีความเป็นผู้ใหญ่อะนะคะให้เขาเรียกว่ามีความลงตัวในบุคลิกภาพของเรานะคะหรือว่าปรับตัวให้เข้ากับการที่จะมีชีวิตคู่นะการมีชีวิตคู่ก็ต้องทำอะไรก็ต้องเปิดเผยซึ่งกันและกันนะคะมันไม่สามารถตัดสินใจคนเดียวได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณกับเขาเนี่ยเหมือนกับว่าได้กลับมาเรียนรู้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งกลับมาแก้ไขปัญหาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งแต่ในท้ายที่สุดนะคะมันทำให้คุณสองคนเนี่ยกลับมาทำความเข้าใจกลับมาพูดคุยถึงปัญหาต่างๆกลับมาเปิดใจกันและกันหลังจากที่อาจจะเจออุปสรรคครั้งใหญ่ไปนะคะแต่มันกลับทำให้ความรักของคุณเนี่ย ปรับตัวเข้าหากันมีสมดุล กับความรัก balance ชีวิตของคุณกับเขาให้ลงตัวต่อกันได้มากยิ่งขึ้นนะคะความเป็น The Star นะคะราชาไม้เท้าแล้วเขาก็ดีงามนะเขาก็ไม่ทิ้งคุณไปไหนเลยเวลาที่คุณมีเรื่องมีราวมีปัญหาอะไรต่างๆนะคะตรงนี้นะคะ นะนั้นตรงนี้ทำอะไรก็ต้องคุยกันก็ต้องบอกกันนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูนะ ในที่สุด <laughs> ก็กลับมาแก้ปัญหาร่วมกันได้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่านะคะว่าแล้วไพ่นะคะ ไพ่ Oracle นะคะ จะบอกถึงเรื่องราวความรักของคุณอย่างไร ดูพลังงานความรักก่อนเลยนะคะ Courage นะคะ การต้องกล้าหาญ กล้าเผชิญหน้ากับความเป็นจริงนะคะ เนี่ยมันผิดมันพลาดไปแล้วก็ต้องบอกกันนะคะ เขาจะโกรธเขาจะอะไรยังไงก็จำเป็นที่จะต้องคุยกันนะ Victim of consciousness นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบมันยากลำบากมากๆเนาะ เหมือนกับบางทีเราก็อาจจะทำอะไรโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการหวังดีกับคนอื่น อยากช่วยคนอื่น ปรากฏว่าตัวเองต้องกลับมาเดือดร้อน แล้วก็กลัวนะ ไม่รู้จะบอกแฟน ไม่รู้จะบอกคนรักยังไง นะคะ แต่ปัญหามันเกิดขึ้นแล้วนะคะ มันก็ต้องคุยกันนะ Have faith นะคะ ขอให้เชื่อมั่นนะ ความรักของคุณคู่ของคุณเนี่ยเขาไม่ทิ้งคุณหรอกนะคะ ขอให้เชื่อมั่นศรัทธาในความรัก อย่าไปดูถูกความรักของเขาว่าถ้าเขารู้แล้วเขาต้องทิ้งเราไปแน่ๆนะคะ นะ อย่าไปดูถูกความรักของเขา เพราะว่าเขาไม่ได้ทิ้งคุณไปนะ เขาก็อยู่ช่วยคุณแก้ปัญหาตรงนี้ เดี๋ยวมาดูไพ่นะคะ น้องแมวนอนสบายเลย Whisper of Love นะคะ จะบอกว่าอะไร Appreciate this moment โอ้โห ตรงกับพลังงานตรงนี้นะคะ เหมือนกับตัวคุณเองเนี่ย รู้สึกชื่นชม รู้สึกตื้นตัน รู้สึกประทับใจในตัวตนของเขามากๆนะคะ ที่เขาเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ที่เขาเข้ามาทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆในชีวิตไปได้ Appreciate this moment นะคะ Every situation is an opportunity to grow and find love นะคะ มันทำให้จากสถานการณ์ความปัญหาที่หนักหนักหนักหนาสาหัสชีวิตคุณตรงนี้นะคะ มันกลับสร้างโอกาสทำให้คุณได้เติบโตทางความคิด เติบโตทางอารมณ์นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นเหตุผลมากขึ้น ไม่ใจอ่อนโดยใช่เหตุนะคะ แล้วก็ทำให้คนพบกับความรักที่แท้จริงนะคะ กับหัวใจของคนรักของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดนเลยใบแรกนะคะ ขอดูต่อนะคะ มาลุ้นกันต่อ Take a chance on love นะคะ When we love our lives are changed forever นะคะ เห็นไหมคะ เมื่อเรารักใครสักคน เราก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหา พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปนะคะ งั้นความรักของคุณน่าจะเป็นรักแท้นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูนะ วันนี้อาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์อะไรที่มัน real มากๆนะคะมัน real มันแบบมันดูเป็นจริงอะนะคะ เป็นสถานการณ์ความรักที่มันเกิดขึ้นนะ อาจจะไม่ได้มีปาฏิหาริย์มีอภินิหาร <laughs> นะคะ เหมือนกับตอนก่อนๆแต่ว่ามัน real อะชอบอะนะคะ ว้าว To Love นะคะ เป็นรักแท้ ว้าย มาบังกล้อง เอ้ย มาบังไพ่เขาหรือเปล่า เฟลลี่ นั่น ตื่นมาก็ปวดเลยนะคะ เอ้า เฟลลี่ค่ะ หนูจะมาทับไพ่สวยๆของคุณแม่ไม่ได้นะคะ เฟลลี่ เอ๊บ กลับมากลับมากลับมา โอเค อ่ะ นอนไป นอนไป To Love นะคะ ไพ่สวยๆนะ นะคะ ไม่ให้น้องแมวทับนะคะ To Love ดูสิโรแมนติกจังเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเกือบลืมนะคะ มาลุ้นกันว่าคนรักของคุณนะคะ เขาเป็นคนที่เกิดวันไหน ราศีอะไร ลัคนาอะไรนะคะ อาจารย์ขออนุญาตวางทับไปเลยนะ Aquarius นะคะ คนที่เกิด ธาตุลมนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมค่ะ นั่น นั่น นี่อยู่ข้างบนดีกว่า <laughs> ดูทำ อ้อนนะ อ้อนผู้ชม อ้อนคุณผู้ชมเหรอคะ อันนี้พุงใหญ่มากนะคะ น้องกินเก่งมากนะคะ กินไข่ลวกนะคะ อาจารย์กินไข่ลวกน้องก็ขอกินด้วยนะคะ ไข่ลวกนะคะ ถามหมอแล้วหมอบอกกินได้ <laughs> นะคะ เฟลลี่ของเรา ต้องเอาแสงส่องหน้าไหมเนี่ย ว้าย หน้าดำ คนที่เกิด แคปริคอน นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ เห็นไหม เห็นอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเอาโชว์ เอาโชว์ เอาโชว์ เอาโชว์ค่ะ ไม่ต้องเอามือจับ เอาโชว์ <laughs> ช่วยทุกอย่าง ช่วยยุ่ง นอนไป นอนไปค่ะ อีกแป๊บหนึ่ง อีกแป๊บหนึ่ง Pisces นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ธาตุน้ำค่ะ คนที่เกิด Mercury นะคะ วันพุธค่ะ โอ้เรียบร้อยได้ด้วย <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลย เก่งค่ะ เก่ง Sagittarius นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ธาตุไฟนะคะ ออน ออนนะ สู้กล้องนะ <laughs> จูปิเตอร์ค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ลัคนาราศีตุลค่ะ ริบ้านะคะ ธาตุลมค่ะ ธาตุน้ำนะคะ มาครบทีมเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน ชาวลัคนาราศีกรกฎ และชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ธาตุน้ำกับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ขออีก2ใบดีกว่านะคะ อ้าว สคอร์ปิโอ ลัคนาราศีพิจิกซ้ำนะคะ นั่นนั่นนั่น ลีโอนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ธาตุลมมาครบเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุม ชาวลัคนาราศีเมถุน แล้วก็ตุลก็มาแล้วนะคะ เหลือเมถุนที่เพิ่งมานะ ธาตุไฟค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ เอาธาตุไฟมาครบเลยนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าดอกไม้แห่งความรักนะคะ ประจำเดือน พฤษภาคมของชาวลัคนาราศีธนูคืออะไรนะคะ โอ้ยอยากกัดมือเขา คุณได้ดอกพีออนี่นะคะ ดอกพีออนี่ โอ้ยเอาแล้วแมว prosperity and compassion นะคะ prosperity ตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์สมบัติอะไรที่แบบว่าจะต้องมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันเรื่องเงินทองหรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ compassion ก็เป็นลักษณะของความสงสารความเห็นใจนะคะ ไพ่บอกว่า prosperity depends more on wanting what you have than on having what you want นะคะ เพราะนั้นตรงนี้มันเป็นเรื่องของ สิ่งที่คุณจะรู้สึกว่าคุณน่ะ มีอะไรเป็นเจ้าของอะไรนะคะ มากกว่าจะเป็นสิ่งที่คุณน่ะจะคิดว่าคุณต้องการอะไรนะคะ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเหมือนตัวเขาเองก็รู้สึกว่าเขามีคุณน่ะ คุณคือสิ่งมีค่า คุณคือสิ่งล้ำค่าของเขานะคะ นั้นเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณทุกอย่างนะคะ เขาไม่ได้มองว่าเขาต้องการคนที่แบบว่าคนที่เก่ง คนที่ไม่ผิดพลาด คนที่เพอร์เฟกต์อะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ดูแลเขามาเป็นอย่างดี คุณคือคนที่มีค่าสำหรับเขา แล้วเขาก็พร้อมนะคะ ที่จะทำสิ่งดีๆให้กับคุณทุกๆอย่างเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็คือสงสารเห็นใจนะคะ แล้วก็ไม่มีวันที่จะทิ้งคุณไปไหนนะคะ ดีใจด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ตรงนี้โรแมนติกแล้วก็ริวมากๆนะคะ วันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ แล้วก็ช่วยติดตามน้องเฟลลี่ด้วยนะคะ มีแฟนคลับของน้องเฟลลี่เยอะเลยนะคะ ซนๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เมนคูนหูเขาจะมีลิ้นตรงนี้นะคะ เห็นไหมแหลมๆแหลมๆตรงนี้นะคะ ชอบซื้อเพราะหูนี่แหละนะคะ หน้าแป้นๆนะคะ เหมือนเกมลินปีศาจซนที่เคยดูตอนเด็กๆนะคะ แล้วก็ซนจริงๆด้วยนะคะ สำหรับตรงนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามทั้งอาจารย์ณรีทั้งน้องเฟลลี่นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกับเราทั้งสองคนด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีกับน้องเฟลลี่ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายคุณผู้ชมก่อนลูก บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ